ครับสวัสดีครับ ผมชื่อนายประยูร นามสกุลเจียมใจ ปัจจุบันอายุห้าสิบเจ็ดปี ครับมีอาชีพรับจ้างก่อสร้าง ตอนนี้ก็ อยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับวันนี้ได้คัดเลือกจากชุมทางดาวทองมาร่วมแข่งขัน กับทุกคน ขอขอแรงใจทุกทุกท่านด้วยนะครับช่วยเชียร์ด้วยขอบคุณครับ
เริ่มจับเวลานะครับ
เดี๋ยวค่อยๆเดินโอ๊ยตายแล้วรุ่นนี้ไม่มีอะไรแล้วเด้อ
พี่ประยูรครับพี่ประยูรมาจากจังหวัดอะไรครับ
ประจวบครับ
ประจวบ
อุ้ยบ้านเดียวกัน
แล้วทำอะไรอยู่ที่ประจวบครับพี่
รับจ้างก่อสร้างครับ
ก่อสร้างพี่ก่อสร้างอะไรครับพวกศาลพระภูมิหรือบ้านครับ
ก่อก่อสร้างเนื้อสร้างตัว
สร้างเนื้อสร้างตัว
ครับผม
พี่ประยูรแนะนำว่าถ้าชนะเนี่ยไปหาหมอดัดฟันนิดนึงนะครับ
ทำไม
หาเงินอยู่ครับ
อะไรพี่โอปะ
อะไร
อะไร
ถามพี่ประยูร อะไรคะ
คุยไม่จบ
ยังพี่ประยูรอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้อายุห้าสิบเจ็ดครับ
ยังเด็กอยู่เลยยังเด็กอยู่เลย
ห้าสิบเจ็ด
รุ่นพี่
สามนาทีผ่าน
เอาละพี่ประยูรครับ
วันนี้เพลงที่ใช้ในการประกวดเพลงอะไรคะ
เสรีขอพรครับ
เสรีขอพร
สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบ ขอบารมีพ่อปู่ฤาษี ผู้มี วิชา ให้เสียงกังวานหวานแววดังมีมนตรา ขอให้เมตตา มหา นิยม ราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานเป็นเมือง พิจิตรใครเห็นสักนิด ขอ ให้ลุ่มหลง ขอหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกใครเห็นต้องงง ราบหลวงพ่อคง ลงนา จัง เสรี ไม่หลอกขอพรต่อหลวงปู่สุข ขอจงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์ขลัง กราบหลวงปู่โต พรหมรังสีที่วัดระฆัง ขอให้ลูกดัง กังวานสักคน สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบเทพบาทพ่อเลว กราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ โปรดได้ช่วยดล เป็นแฟนทุกคน สงสาร เสรี
ผมไม่สงสารเสรีหรอกครับประโยคสุดท้ายควรจะสงสารตัวเองครับ
ใช่ แกร้องแกร้องเพลงเหมือนแบบเอ้ยใครอย่ามายุ่งกับกูนะกูตามกูนะ
สบายใจ
ดนตรีไม่ฟังเลยอ่ะ
ก็นี่นักร้องนำไง
อ๋อนำนำไปไหน
ไปแล้วผมจับไมค์ไปแล้ว ผมจับไมค์ไปแล้ว พิธีกรไปที่หลัง ผมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทางนี้ก่อน ผมไม่ได้พูดสักทีน้องผมแน่นอน น้องยูนวันนี้เสียงดีแล้วแต่ฟันพี่มีปัญหาแน่นอนอย่างเดียวเลย ผมมียาให้ ขุนแผนผจญภัยเอาไปหนึ่งเม็ดฟันดี
ยาปลูกฟัน
ยาอะไรว่าขุนแผนผจญภัย
ไม่รู้จะเรียกพี่หรือลุงหรืออะไรดีพี่แล้วกัน
เป็นคนคุมเครือ
พี่ยุนมีความเก๋ามากเลยแล้วเห็นพี่ยุนจะบอกว่าปกติแล้วเนี่ยปิ่มจะเป็นคนชอบเด็กนะคะฮะแต่พอพอเห็นพอเห็นพี่ยุนแล้วปิ่มก็อยากจะขออนุญาตยืนยันว่า ยังชอบเด็กอยู่เหมือนเดิม
สามคน
โอเค น้ำเสียงไปทางลูกทุ่งที่ดีนะครับแต่ยิ่งร้องยิ่งลมยิ่งแผ่วนะครับ <laughs> โอเคนะเอาทางนู้นเลย
ขอบคุณครับ
เอาพอ